สวัสดีครับ วันนี้หาอาหารเช้าครับตอนนี้เข้ามาที่สวน เฟส2นะครับ4ไร่ อ้อยครับอ้อยน้ำ โตแล้ว และนี่ก็จะเป็นสละอินโด เห็นไหมครับ แล้วก็ กล้วยนะครับกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง ปลูกสลับเลยครับ เนี่ยครับดูครับเนี่ย2 ปีแล้วครับ พอโตเป็นไงครับเรียบร้อย แมลงกิน เสร็จเรียบร้อยเขาก็แตกที่โคนใหม่ ก็จะเริ่มแบบนี้ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง เห็นไหมครับเนี่ยฮะแตกที่โคนใหม่ครับ เนี่ย แตกใหม่แล้วก็ถูกกินใหม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ เนี่ยดูดิครับดูใบ โอ้สู้ไม่ไหว อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับ ครับดู นี่ เห็นไหมครับ อันนี้สู้ไม่ไหวครับแตกบ่อยๆไม่ไหวครับ สละอินโดครับ
ตายดีกว่า
นี่ครับ พวกยังกินกันพรุนเลยครับ ของเราไม่ได้ใช้เคมี เห็นไหมฮะ ก็สู้มัน เอาที่เหลือเอาที่เหลือนะครับ ดูต้นนี้ครับ เห็นไหมครับ งามอลังช่างตอนแรกครับตอนนี้เป็นไงครับพรุน ฮะใบพรุนหมดแล้วครับนี่ฮะ มันก็จะโตแบบนี้พอโตแบบนี้ก็แตกใหม่อย่างนี้ แล้วดูวันพรุ่งนี้นะครับมาดูได้เลยครับพรุนครับ ใช้ เหล้า ยาสูบก็แล้วอะไรก็แล้วเหมือนกันครับมีต้นนี้ครับเนี่ยลองดูครับแน่ๆ ต้นนี้ก็พอที่จะ มีหน้ามีตาหน่อยก็มีต้นเดียว นะครับก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะครับเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอด เพราะ เขาเริ่มรับประทานแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเริ่มรับประทานแล้ว เนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับ ดูต้นนี้ครับ เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ จากงาม นะฮะจากงามนะครับอันนี้ก็มาอีกร่องหนึ่งนะครับ นะฮะนี่จากงามไม่รู้ว่า จะมีการเกิดใหม่ไหมเนี่ย เห็นไหมครับดูต้นใหญ่ฮะต้นพอๆกับต้นเมื่อกี้ เป็นไงครับนี่ เนี่ยสรุปทั้งสวนนะครับจะเหลือประมาณสัก ร่องนี้น่าจะเหลือประมาณ 3-4 ต้นครับจากทั้งร่อง ดูต้นนี้ครับ นะฮะ นี่ก็เป็นพุ่มเหมือนกับต้นเมื่อสักครู่ครับเนี่ย ตอนนี้เหลือแต่ กิ่งแล้วครับเนี่ย รอดครับเนี่ยรอดยากครับรอดยาก เห็นไหมครับวันนี้ก็จะมาเก็บผักบุ้งนะครับเนี่ยฮะผักบุ้งครับโอ้โหพอได้ฝนแล้วโอ้ยอดดีจังเดี๋ยวให้ดูนะครับ เอาละ ลุงพันจะเริ่มเก็บผักบุ้งแล้วนะครับ เป็นผักบุ้ง ยอดแดงครับยอดแดง วันนี้จิ้มน้ำพริกครับ ปาบ นี่ฮะดูยอดดูยอด งามไหมครับ ก็แบ่งกันกินนะฮะ คนด้วยแล้วก็ปลาด้วย ปลาเขาก็ชอบผักบุ้งครับเนี่ยนะดูดิครับ เห็นไหมครับ <laughs> ส่วนใหญ่นะครับก็จะเหลือแต่กิ่งแต่ก้านมัน เพราะปลาก็บอกผมก็ขอด้วยขอกินด้วย ไม่เป็นไรครับที่เหลือก็คนก็กินกันแล้วกัน เนาะ นี่นะผักบุ้งเด็ดมากๆก็แตกนี่ในสวนนะครับในสวนลุงพันธุ์ครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีเคมีครับสบายสบาย อันนี้น่าจะเรียบร้อยเหมือนกันครับเห็นไหม นี่ ดูครับนี่เพิ่งแตกใหม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า อันนี้ต้นโตแล้วครับเรียบร้อยครับยืนตาย อันนี้เพิ่งแตกครับเนี่ยนี่เพิ่งแตกใหม่ครับกูจะสู้กูจะสู้ ตอนนี้บอกกูสู้ไม่ไหวครับนี่กูสู้ไม่ไหวครับเรียบร้อยนะ คือแถบนี้ทั้งแถบเลยครับเรียบร้อย นี่ครับไอ้ตัวนี้คืองาม เดี๋ยวได้ผลเดี๋ยวเธอได้เป็นอาหารปลาไอ้พวกงามๆตอนนี้ลุยดอกผักบุ้งต่อ เพราะผักบุ้งเรายอดน่ากินมาก เอาแบบสวยๆงามๆ เห็นไหม เข้ามาเข้ามาเข้ามา เด็ดผักบุ้งแดงนะครับ ผัดน้ำมันผัดอะไรพวกนี้จะดีมากครับพวกนี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของการระบายนี่น่าจะหนีปลานะหนีปลาขึ้นแห้งครับ เห็นไหมครับ หนีปลาขึ้นบกครับ หนีปลาขึ้นบกก็เจอลุงพันธุ์ดิ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับเนี่ย ยอดงามอ่อนโดะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปชม ต้นนี้สักหน่อย สงสัยเย็นนี้ต้องมาฉีดยาแล้วล่ะ เพราะงั้นเนี่ยผมการันตีได้เลยครับตอนนี้ต้นนี้อาจจะไม่รอดนะครับเพราะใบมันน่ากินมากครับเห็นไหม เนี่ย อันนี้คือ เอาละครับเริ่มรัดแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่ม เป็นส้มโอสีชมพู นะครับเปลือกสีชมพูด้วยนะครับเอามาลง3ต้น เดี๋ยวต้นนี้เอามาล้อมใหม่ ไม่โต ต้นนี้ก็เริ่มรัดแล้ว เห็นไหม โอ้โหจะต้องมีการ ตรวจสอบประชากรต้นโกโก้ ใหม่นะครับแล้วก็คอยดูแลปรับปรุง ดูสิครับจะต่อสู้เขาอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าจาก300ต้นเนี่ยเหลือถึง50ต้นหรือเปล่า นะ ก็ลองดูครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเห็นไหม ต่อสู้ครับเริ่มและเริ่มแตกข้างครับแต่อีกแถบนึงเนี่ยเรียบร้อยครับ ตาย เดี๋ยวต้องตัดทิ้งครับไอ้ที่ตาย
ตรงนี้
กิ่งตายก็ตัดออกตรงนี้จะไม่ปลูกกล้วยนะครับตรงนี้จะไม่ปลูกกล้วยสองร่องนี้ ก็จะลงฝรั่งนะครับแซมในสิ่งที่ ต้นไหนตายก็แซมไปเลย เอาฝรั่งแซมครับตั้งเป้าว่าจะซื้อ
ตั้งเป้าปลูกฝรั่ง
ก็ว่าจะปลูกแซมไป นะครับ เพราะว่าเราเริ่มตอนแล้ว เมื่อวานก็มีการตอนนะ ตอนก็ เป้าหมายก็คือวันละ20กิ่งนะครับวัน20กิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็มาดูครับ นี่ครับนี่ เห็นยังครับในตอน นี่ฮะ ดูนะครับตอนนะครับ ตอนไว้ครับลูกก็มีด้วยครับนี่ลูกก็ติดนะ อันนี้ฝรั่งหงเป่าสื่อ ก็คงจะต้องมาฟื้นฟูไอ้ต้น อันนี้ใหม่นะครับเพราะปกติจริงๆเนี่ยเราปลูกต้นโกโก้เนี่ย ในเฟส4ไร่เนี่ย ปลูกประมาณ300กว่าต้น แล้วก็ น่าจะเหลือประมาณสัก50ต้นได้ครับ เมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วครับจะมีต้นขนาดนี้เยอะมากครับ น่าจะน้อยสัก30-40ต้นนะ ปรากฏว่าเรียบร้อยเลยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนครับแล้วเราตอนหลังก็ เหี่ยวเพราะว่าใบไม่มีปรุงอาหาร แตกตายอย่างเงี้ย ตอนนี้แตกถูกกินเนี่ยนะเขาก็สู้ไม่ไหวครับก็เสียชีวิตไป เซ็งครับเซ็งครับวันนี้ก็ได้ ผักบุ้งมาจิ้มน้ำพริกแล้ว เมื่อมีผักบุ้งมันก็ต้องมีครับป้าเขาเก็บอยู่ครับ
มีแคอะไรอีกอ่ะ
ป้าสมอักษรครับ
ดอกแค
โอเค
อาหารวันนี้สวยงาม
อยู่ครับนี
น้ำพริกปลาร้า
่ น่ากินไหมครับปลาร้าครับไข่ต้ม แล้วก็ปลาทอด
ปลาในบ่อ
ข้าวก็เป็นข้าว
ข้าวกอง
กล้องนะครับอันนี้แม่ครัวครับ
อ๋อไปตั้งหัวหัวหูยุ่งไปหมด
หัวหูไม่เกี่ยวกันครับแม่ครัว มานี่แหละครับ นี่ครับคืออาหารเช้าวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมครับรอทานแล้วครับได้แล้วเราก็ทานอาหารเช้ากันมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องทานด้วยกันครับ คลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ